เมื่อไม่นานมานี้นะครับก็เหมือนจะมีเป็น trailer ใหม่มานะครับของตัวอย่างนะครับ Update 7 ของ King Legacy นี่เองนะครับซึ่งคลิปนี้เราจะมานั่งดูกันนะครับแล้วก็วิเคราะห์กันแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้แบบตรง 100% นะท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับแต่ใครที่เข้ามาแล้วไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์นะท่านผู้ชมคลิปนี้อาจจะพูดเสียงไม่ดังมากนะครับเพราะว่าตอนนี้อัดคลิปตอนประมาณ ตี 3โอเค อัดคลิปตี 3โอ้ my god ก็นะครับคลิปนี้อาจจะอัดดึกหน่อยนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะพูดเสียงดังไม่ได้นะครับก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยละกันเดี๋ยวล่ะที่แต่ล่าอะไรแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับเราก็จะมาวิเคราะห์กันเนาะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับไปดูตัวอย่างเลยท่านผู้ชมไป let's go โอเคนะครับซึ่งต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่า trailer นี้นะครับพี่ดูไปหลายรอบแล้วนะครับท่านผู้ชมว่าน่าแกะวิเคราะห์ตัวอย่างนิดนึงนะครับผมในตอนนี้นะฮะแต่ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูแบบเต็มๆนะครับไปดูได้นะครับพี่จะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับแบบ reaction แล้วกันเนาะก่อนที่จะไปนั่งคุยกันว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ โอเค เริ่มมาด้วยการที่พี่เบ๊กยิบแฉกเลย <laughs> แล้วก็สู้กับลุงพี แล้วก็3ดาบนะครับผม โอเคแล้วก็วานสเตสนะครับใบประกาศจับแล้วก็ monster ตัวใหม่นะฮะ เกาะใหม่นะครับผม ดอนมึงกืออีกแล้วนะครับแปะมังกืออีกแล้ว dragon ของเราได้เอง อุ้ยโยรู้ที่เขาปรับหลายรอบแล้วด้วยป่ะเนี่ย <laughs> ผมไม่ได้ใจละ Control Awake นะครับอันนี้เป็นผล control ตื่นนะครับ โอเคแล้วก็ผลพาตื่นนี่นะครับแหมผลพาตื่น โอ้ my god ผมไม่อยากจะเชื่อเลยครั้งแรก โอเคครับแล้วก็กลับมาที่น้อนมังกรนะครับผมแหวกว่ายบนอากาศนะฮะ3ตัวด้วยกันแหม่ โคตรเท่เลยว่ะผมชอบมังกรแพทนี้มากเลยอะ โอเคนะครับแล้วก็จะมี UI ปรับใหม่นะครับโอเค แล้วก็โชว์ไปแล้วเขาก็โชว์ไปอันนี้ค่อยจะเลี้ยวหน่อยนะครับอาจจะดูไม่รู้เรื่องหน่อยนะครับก็โชว์ไปเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้ โอเคแล้วก็มังกรทองนะครับ <laughs> สู้กับตัวอะไรไม่รู้ โอเค คาเคนนะครับแล้วก็ตัวอะไรไม่รู้นะครับมีหลายตัวเลยนะครับ Update 7 coming soon นะครับผมโอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับ trailer นี้นะครับ ก็พี่แกไม่ได้มีวันแบบบอกอัปเดตมาว่าวันไหนนะแต่บอกว่า coming soon นะครับก็ ไว้รอติดตามแล้วกันนะอาจจะมีประกาศเร็วนี้นะครับแต่ว่า trailer ลงไปแล้วแป๊บเดียวนะครับอัปเดตใหม่ต่อไปแน่นอนนะอีกไม่กี่วันเนี่ยแน่นอนอ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์อัปเดตนี้กันแบบนิดหน่อยนะครับอย่างที่ชื่อคลิปเราตั้งไว้นะครับได้คือนิดหน่อยจริงๆแหละนะครับซึ่งก็อาจจะไม่ตรง 100% มากนะครับผมก็ตอนแรกที่เราดู trailer เนี่ยเป็นการ reaction นะครับแต่อาจจะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะว่าพี่ดูหลายรอบแล้วนะครับก็เลยอาจจะแบบรู้สึกเฉยๆนิดนึงตอนนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับที่เราจะต้องพูดถึงเลยนะครับนั่นก็คือใน Update 7นี้นะครับเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างที่จะ ปรับเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันด้วย ซึ่งในครั้งแรกที่เราเห็นเนี่ยนะครับ มันจะมีเป็นเกาะใหม่ใช่ไหมซึ่งเป็นเกาะนี้นะครับ ซึ่งไอ้เกาะนี้เนี่ยคือพี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเกาะใหม่ที่มีด้วยกัน2เกาะหรือเปล่า เพราะมันก็จะมีสลับเป็นมุมนึงนะครับ แล้วก็อีกมุมนึงนะครับ ซึ่งมันก็มีความคล้ายกันเหมือนกันครับสลับ2เกาะนี้นะ ซึ่งพี่คิดว่าอาจจะเป็นเกาะเดียวกันนะครับ หรือว่าอาจจะถ่ายแค่คนละมุมอะไรมานี้นะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเกาะเดียวกันนะ ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้เรา confirm เลยว่าเป็นเกาะใหม่แน่นอนนะครับ เกาะหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม ส่วนต่อไปนะครับที่เราเห็นชัดเลยนะครับนั่นก็คือสัตว์ประหลาดนะครับ สัตว์ประหลาดมาใหม่นะครับ2ตัวด้วยกันนะครับ ไม่รู้มาใหม่หรือ rework อันเก่าก็ไม่รู้นะครับอันนี้ ซึ่งมันเป็นไคจูมาใหม่ทั้งสองตัวแล้วกัน เรียกว่าไคจูเลยแล้วกัน มันคือ monster ตัวใหม่อ่ะ2ตัวนะครับท่านผู้ชม ซึ่งอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าเขาทำการ re มาหรือเปล่านะครับ แบบไฮด้าเป็นตัวนี้ SK เป็นตัวนี้ <laughs> ซึ่งมันปรับเปลี่ยนโมเดลไปค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งพี่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอันใหม่หรืออันเก่านะครับ rework แม้แต่อย่างใดหรือเปล่า ซึ่งตัวแรกนะครับที่มาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ตัวที่1นะฮะ ซึ่งตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าชื่อว่า Drakenfire the Inferno King นะฮะ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับที่ชื่อนี้นะฮะ ซึ่งก็ผมเรียกง่ายว่าเลเวทานแล้วกันนะครับ หรือว่าThe Inferno King นะฮะ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ส่วนไคจูตัวที่2ครับนั่นคือ monster ตัวนี้นี่เองนะ ซึ่งตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เอาเข้ามานะครับผมใน Update 7นี่เองนะครับผมก็จะมี ตัวที่เราเห็นใน trailer เนี่ยก็จะมี 2 ตัวด้วยกันนะครับนั่นคือตัวนี้กับตัวนี้นี่เองนะครับ2ตัวด้วยกันนะฮะโอเคนะครับแล้วผมเหมือนผมจะลืมพูดเกี่ยวกับตัวที่ 3 ไปนะครับนั่นก็คือเป็นคราเคนนี่เองนะครับซึ่งก็เป็นปลาหมึกยักษ์นะครับผมปลาหมึกปีศาจนะครับไม่ใช่นะครับนั่นคือคราเคนนั่นแหละตัวนี้นี่เอง ซึ่งมันก็จะมีชื่อมันด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นหนึ่งตัวนะครับที่เข้ามาเหมือนกันนะครับใน trailer ที่เราเห็นกันนี่เองนะครับก็จะเป็นตัวที่3นี่เอง ซึ่งก็จะมีทั้งหมดนะครับ3ตัวนะครับใน trailer นี่เองนะครับโอเคนะครับส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นดาบนะครับที่ถูกเหมือนจะทำการปรับใหม่นี่เองนะครับแบบ re skill อะไรบางอย่างนะครับผมซึ่งดาบที่เราเห็นใน trailer ก็จะมีทั้งหมด4ดาบด้วยกันเลยครับนั่นก็จะมี3ดาบนะครับผมโซโลนะครับผม ATK นะฮะแล้วก็จะมีเป็นเรื่องของดาบรอได้เองนะครับหรือว่าดาบของทาฟาก้าดีวอเตอร์ลอได้เองนะครับแล้วก็ดาบที่3นะครับก็จะเป็นโยรุนี่เองนะครับหรือว่าดาร์กเบดนะครับแล้วก็ส่วนดาบที่4เนี่ยนะครับเหมือนจะเป็นโพลนี่เองครับหรือว่ากระบองของเอเนลนี่เองนะครับที่เราเห็นใน trailer ก็จะมีทั้งหมด4อันนี่เองนะครับที่เราเห็นใน trailer นี่เองนะแต่ว่าพี่จะหยิบมาแค่2อย่างพอนะครับนั่นก็คือจะเป็นดาบของลอนี่เองนะครับกับดาร์กเบดนะครับที่ได้มีการสู้กันนะครับเป็นช่วงหนึ่งนี่นะครับใน trailer นี่เองนะส่วนต่อไปนะครับเหมือนจะเป็น3ดาบ ATK นะครับที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับเป็น V2 นี่เองนะครับที่ปรับเปลี่ยนใหม่นะก็จะเป็น skill X นะครับของ V2 เนี่ยนะครับ3ดาบที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับจากเดิมที่เป็นแบบนี้นะครับกลายเป็นนะครับเป็นแบบนี้แทนนี่เองนะครับ โอเคก็จะเป็นภาพ slow slow หน่อยนะครับก็จะมานี้นะครับสลับ 3 ดาบ ATK นะครับ skill X นะครับ V2 นี่ที่ปรับเปลี่ยนใหม่นี่เองนะครับ ส่วนต่อไปนะครับเราจะเข้าถึงการพูดเกี่ยวกับผลปีศาจบ้างแล้วนะครับ ซึ่งผลปีศาจเนี่ยค่อนข้างที่จะปวดหัวแล้วเช่นเคยนะครับนั่นคือผลปีศาจเนี่ยอย่างแรกเลยแล้วกันผลมังกรเนี่ยนะครับเหมือนจะทำการปรับใหม่นะครับท่านผู้ชมซึ่งเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปเทียบไว้ให้แล้วกันนะครับแบบเป็นรูปที่แบบผมพยายามหามาแบบให้มันชัดเจนที่สุดแล้วนะครับเป็น2รูปเทียบกันนั่นคือรูปนี้นะครับนี่รูปแรกนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นรูปที่2นะครับ รูปนี้นั่นเองนะ ซึ่งถ้าเราเอามาเทียบกันนะครับ2รูปนะครับ มันก็น่าจะมีความแบบแตกต่างกันอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าที่ดู trailer มานะครับ แล้วก็เรื่องแอนิเมชันการบินเนี่ยนะครับ คือแตกต่างกว่าเดิมแน่นอนนะครับ มีการบินที่แบบ smooth แล้วก็ดูดีมากขึ้นสมกับเป็นมังกรที่ดีนะครับผมอะไรมานี้นะฮะที่เราดูกันมาส่วนต่อไปนะครับน่าจะเป็นผลนี้เนี่ยนะครับ เป็นผลสีเขียวๆนะครับที่หมุนอะไรมานี้นะครับ ซึ่งเป็นผล spin หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่อยู่แล้วนะครับหยอกเล่นนะฮะซึ่งไม่แน่ใจว่าผลนี้คือผลอะไรเหมือนกันนะครับ ต้องรอดูแล้วกันเนาะ ส่วนต่อไปนะครับนั่นคือผล control นี่นะครับ หรือว่าผล control ตื่นนี่นะคุณผู้ชม ผล control ตื่นนี่ก็ที่เราเห็นกันนะครับ ก็จะเป็น control ตื่นเลยนี่เองนะครับ ก็จะถูกปรับปรุงนะครับ แล้วก็ถูก re skill ใหม่นะครับทำเป็นตื่นแล้วก็คือเท่กว่าเดิม มันก็เทพกว่าเดิมแน่นอนอะทั้งเท่ทั้งเทพในเวลาเดียวกันนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับนั่นคือผลบุดด้านี่นะครับ หรือว่าผลพระตื่นนี่เองนะครับ ผลพระตื่น <laughs> ผมไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง ผลพระตื่นนี่ไม่ธรรมดานะท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่าต้องแบบรีบหาว่าเป็นโคตรเท่จริงอยากได้มากเลย เห็นครั้งแรกนี่คือแบบเฟี้ยวแบบโอ้โหสะดุดตามากนะครับแต่โคตรเท่ผลพระตื่น ผมอยากได้จริงๆนะเนี่ยส่วนต่อไปนะครับเป็นผลปีศาจใหม่อีกแล้วเช่นกันนะครับเสื้อนี้มันมีเป็นแบบ เห็นขึ้นมาเลยนะครับว่าเป็นผลชื่อนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีโลโก้ใหม่ด้วยเองนะครับนั่นคือผลนี้นี่เอง โอเค มีทั้งชื่อนะครับ แล้วก็มีทั้งโลโก้เลยนั่นเองนะครับ ซึ่งมันชื่อผลว่า Telekinesis นะครับถ้าพี่อ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ Telekinesis นะครับ ซึ่งจะแปลตามตรงนะครับ มันชื่อผลว่าพลังจิตนี่เองนะครับ ซึ่งผลพลังจิตนี้นะครับ ก็เป็น skill ที่ออกจากสีเขียวๆเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าผลนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับไอผล New Fruit ที่มันอยู่ในรูปนี้หรือเปล่านะครับ ที่เราพูดไปตอนข้างต้นนะอาจจะเป็นผลนี้หรือเปล่า เพราะว่าผลนี้ skill สีเขียวเหมือนกันนะ แล้วก็ผลนี้ก็สีคล้ายๆกันเหมือนกันนะ ก็ต้องรอดูว่าโมเดลวันนี้จะใช่ผล Telekinesis หรือเปล่านะครับนี่ก็เดาไว้ก่อนแล้วกัน ส่วนต่อไปนะครับนั่นคือเป็นเรื่องของ UI ใหม่นี่เองนะครับท่านผู้ชมUI ใหม่นะครับ UI ใหม่ก็จะถูกปรับเปลี่ยนนะครับมาอยู่ตรงกลางนะครับ ก็จะมีเลือดมีอะไรต่างๆนะครับ มีเงินมีค่า money level ทุกอย่างก็อยู่ที่ตรงกลางนะครับผม จากที่อยู่ทางด้านซ้ายบนนะครับ ก็มาอยู่ที่ตรงกลางแทนนะครับ ตรงหน้าจอเลยนั่นเองนะส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็น New Enchant นะครับ หรือว่า Enchant ของใหม่นั่นเองนะครับ นั่นคือเป็นอันนี้นะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นอัญมณีแสงนะครับ Light Stone นะครับของธานอสนะครับดีดนิ้วหายป้างนะครับ ไม่ใช่ <laughs> ไม่คนละเรื่องกันเลย ซึ่งมันก็เป็น Light Stone นะครับที่เหมือนจะ craft ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็น่าจะทำให้ศัตรูเนี่ยตาบอดนะครับ 0.5 วินะครับถ้าได้อ่านสรรพคุณมานั่นเองนะคุณผู้ชม โอเคนะครับ ก็นี่เป็นคลิปวิเคราะห์แบบนิดหน่อยแล้วกันนะครับ ก็อาจจะพูดบนบ้างนะครับ อาจจะผิดบ้างอะไรก็ต้องขอไปทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ก็เป็นคลิปที่ต้องอธิบายค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นที่พี่หาข้อมูลมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็เป็นการ พูดคุยวิเคราะห์ซะมากกว่านะครับแบบพูดคุยเล่นๆนะครับเพราะว่าอัปเดตจริงมาแล้วก็เห็นอยู่ดีนะครับมันก็ 100% อยู่แล้วนะครับแล้วก็พูดคุยก่อนอัปเดตจะมาเล่นๆแล้วกันนะครับก็เป็นการวิเคราะห์นิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะโดยรวมอัปเดตก็จะมีมาเท่านี้นะครับที่เรามานั่งคุยมานั่งวิเคราะห์กันนี่เองนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยแล้วกันเนาะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตทุกคนนะครับลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าผมบ๊ายบาย see you ครับ